มาค่ะทุกคนมากินข้าวกันนะคะ เย็นวันนี้นะคะซื้อยำมากินค่ะ ไม่ได้ทำกับข้าว เป็นยำหมูยอนะคะ นี่ค่ะ มาค่ะทุกคนมากินข้าวเย็นกันค่ะอ๋อไม่ได้เป็นข้าวนะเป็นวันนี้ เป็นยำค่ะ แล้วก็ลวกหมี่นะคะหมี่ขาว มากินโคกันค่ะ โอ้เยอะมาก โอ้ยยังไม่ทันได้กินเลยค่ะ น้ำลายไหลแล้วค่ะทุกคน โอ้ย แซ่บหลาย วันนี้อยากกินอะไรแซ่บๆนี่ค่ะผักเรา แล้วก็นี่ค่ะยำโอ้ยเต็มจานเลยค่ะ มาค่ะมาค่ะ ลองชิมก่อนนะคะคำแรก เป็นยำหมูยอค่ะ แล้วก็กินหอมไปชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ แซ่บมากค่ะ มาครบเลยค่ะ เผ็ดเปรี้ยว เค็มหวาน อร่อยมาก แซ่บสะใจมากค่ะ กินแบบหยุดไม่ได้เลยค่ะตอนนี้ โอ้ย มาบอกว่าวันนี้รถติดมากนะคะ เดินทางกลับจากที่ทำงาน โอ้ยกว่าจะมาถึงห้องรถติดเหลือเกิน นะคะ แบบนี้นะคะ มนุษย์เงินเดือนเนาะทำงานบริษัทนะคะ เข้างาน8 โมงค่ะ เลิก5 โมงเย็นนะคะ กว่าจะถึงห้องก็ ประมาณ6 โมง กว่าๆ ต้องฝ่าฟันกับรถติดแต่ละวันนะโอ้ย แล้วก็โหนรถค่ะ เหมือนโหนรถสองแถวทุกวันนะคะ ดูค่ะแป๊บชี เดี๋ยวมาทุกคนพอมาถึงห้องโอ้ยก็หิวข้าวแล้วหลังจากเลิกงานนะคะ ไม่ใช่เลยค่ะหิวข้าวตั้งแต่อยู่บนรถแล้วค่ะทุกคน พอมาถึงห้องก็โอ้โซเลยค่ะ หิวโซเลย ก็ต้องรีบอาบน้ำนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ จะได้รีบกินข้าวไวๆนะคะแต่กินดึกก็อ้วนแล้วทุกคน สมัคร เหมือนเค็ม จังเปรี้ยว แล้วก็หวาน นะคะรสชาติครบรสมากเลย รสชาติถึงน้ำยำมากเลยค่ะทุกคน แซ่บหลาย หมูยอ ชิ้นใหญ่มากแน่นๆเลยค่ะ ฟินมากค่ะ ชิ้นเติบ ทำเลอะเทอะเลยค่ะ ใช้เส้นไปค่ะ แล้วก็ใส่หมูยอไป อืม อร่อยมาก
ค่ะทุกคนหลังจากกินข้าวเอมแล้วนะคะ ความขยันก็ได้ซิ่งลางค่ะ ก็เลยมาซักผ้าต่อนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดพัดลม คือเราจะกินข้าวแล้วนอนเลยไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นกรดไหลย้อนและที่สำคัญ มันจะอ้วนด้วยค่ะทุกคน ก็เลยมาหาอะไรทำนะคะ ก็เช็ดพัดลมวนไปค่ะจะบอกว่าซื้อพัดลมสีขาวมาเนี่ยไม่ค่อยดีเลยนะคะเพราะเวลามันมีฝุ่นอะไรมาเกาะเนี่ย มันจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะอันนี้ก็เช็ดเช็ดทูๆไปค่ะนะคะ ก็ต้องมีแล้วก็วันนี้ขยันมากนะคะ กวาดบ้านนะคะ ถูบ้านนะคะ แล้วก็ เช็ดนะคะ ตู้เย็นนะคะ แล้วก็กรอกน้ำค่ะ รู้สึกก็ถือว่าได้งานบ้านหลายอย่างเหมือนกันค่ะวันนี้ อาจจะเป็นเพราะว่ากลับมาจากที่ทำงานไวค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้กับบ้านก้าวfamily ด้วยค่ะ และฝากทุกคนกดติดตามบ้านก้าวfamily ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำคลิปต่อไปค่ะ